Horse Festival สองพันสิบสี่ กับมหกรรมแห่งปีที่ทางชมรมขี่ม้าทหารม้ารักษาพระองค์และอาหารม้า MaxWin จัดขึ้นเพื่อสร้างความบันเทิงให้กับคนรักม้าที่ได้มาร่วมกิจกรรมครับ เริ่มจากบูธ MaxWin ที่มาให้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการดูแลม้า แถมยังมีผลิตภัณฑ์ MaxWin ไม่ว่าจะเป็นอาหารม้า สเปรย์ แชมพู และเกลือแร่มาจำหน่ายในราคาพิเศษอีกด้วยครับ เรียกว่างานนี้แฮปปี้ทั้งเจ้าของทั้งม้ากันเลยทีเดียวครับ และพิเศษสำหรับผู้ที่มาร่วมงานนี้ ทาง MaxWin ก็มีบริการของว่างอร่อยๆ ซึ่งก็คือป๊อปคอร์นที่คุณสามารถเลือกรสชาติได้ตามใจชอบ เพิ่มความเพลิดเพลินในการเที่ยวชมบูธต่างๆอีกด้วย แหม่กิ๊บเก๋ซะจริงๆครับ นอกจากบูธสินค้าคุณภาพจาก MaxWin แล้วนะครับ งานนี้ก็ยังมีการออกร้านเสื้อผ้าและอุปกรณ์สำหรับการขี่ม้าให้ผู้ที่มาร่วมชมงานได้ช้อปปิ้งกันอีกด้วย นอกจากนั้นอีกบูธหนึ่งที่สร้างความบันเทิงให้กับผู้ร่วมงานนะครับ นั่นก็คือการวัดความสามารถในการปราบพยศกับเกมขี่วัวกระทิงนั่นเอง งาน Horse Festival ทั้งทีนะครับ ไม่มีม้าได้ยังไง งานนี้ก็มีการโชว์ความสามารถของม้ามากมายมาให้ดูกัน กับโชว์แรก โชว์ที่แฝงความเป็นไทย กับการใช้ม้าในการแห่นาค จะน่าทึ่งขนาดไหนไปชมกันครับ และไฮไลท์เด็ดของงานนี้ต้องยกให้กับการแข่งขัน show jumping การขี่ม้ากระโดดข้ามเครื่องกีดขวาง ซึ่งบรรดานักขี่ม้าทั้งมือสมัครเล่นนะครับ และมืออาชีพมาร่วมการแข่งขันงานนี้กันมากมายเลยทีเดียวครับ เริ่มโดยการขี่ม้ากระโดดข้ามเครื่องกีดขวางในคลาส Horse Guard Show Jumping ที่ระดับความสูง แปดสิบ cm นี่เลยเรามีภาพความสามารถของคนและม้าในวันนั้นมาให้ชมกันอีกด้วยครับ และที่เด็ดอีกหนึ่งโชว์นะครับ กับการโชว์ขี่ม้ากระโดดข้ามเครื่องกีดขวางในคลาส MaxWin Show Jumping ที่ระดับความสูง หนึ่งร้อยสามสิบ cm ความพิเศษของคลาสนี้นะครับ นอกจากจะมีระดับความสูงของเครื่องกีดขวางถึง หนึ่งร้อยสามสิบ cm แล้ว ทาง MaxWin ยังมีการมอบรางวัลให้กับผู้ชนะ สาม อันดับแรกอีกด้วย ว่าแต่ใครจะคว้ารางวัลนี้ไปบ้างนั้น ไปชมกันเลยครับ
ชื่อวันวิสุทธิ์ยงกมลค่ะ ขี่ม้ามา สี่ ปีจะ ห้า ปีแล้วค่ะ ก็ได้มาลองขี่สนามก็รู้สึกดีมาก เพราะว่าม้ามันเด้งมากค่ะ แล้วก็เป็นสนามที่โอลิมปิกเขาใช้แข่งกันค่ะ ขอบคุณ MaxWin นะคะ ที่สนับสนุนได้มีรายการดีๆแบบนี้ แล้วก็ให้หนูได้โชว์ความสามารถ แล้วก็ขอบคุณที่แจกม้าดีๆ เพราะก็สะสมม้าอยู่ค่ะ
งานนี้ทาง MaxWin นะครับยังได้รับเกียรติจากร้อยตรีสุภาพขาวงาม นักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกม สองพันสิบสี่ มาร่วมแชร์ประสบการณ์ที่ได้ไปร่วมฝึกซ้อมยังต่างประเทศบนหลังม้าคู่ใจอาร์ตโบฮิลลาด
ผมกับอาร์ตโบฮิลลานะหลังจากจบเอเชียนเกมก็มา quarantine ที่ไทยโปโลนะครับ ช่วงที่ quarantine อยู่ที่ไทยโปโลนั้นก็ได้ทำการแข่งขันจาก eventing มาเป็น show jumping นะครับ ในระดับความสูงเมตรสี่สิบซึ่งเป็นครั้งที่สองระหว่างผมกับอาร์ตโบฮิลในเมตรสี่สิบ ในครั้งล่าสุดนี้ ในเมตรสี่สิบนั้นเสียไปแค่ แปด คะแนน ส่วนอาทิตย์ถัดไปวันที่ สิบห้า สิบหก ก็จะแข่ง World Cup ในโซนเอเชียอีกครั้งหนึ่ง และก็สิ้นเดือนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็น สาม สนาม ช่วงนี้ eventing อาจจะต้องพักเขานิดหนึ่ง เพราะว่า เก้า เดือนกับเขาที่อยู่ที่อังกฤษฝรั่งเศสแล้วก็เกาหลีใต้ค่อนข้างหนักกับเขานิดหนึ่ง ก็เลยต้องเปลี่ยนโหมดมาที่ show jumping สักครู่หนึ่งแล้วค่อยให้ให้เขากลับไปใหม่ที่ eventing ครับ
และอีกหนึ่งโชว์ที่สร้างความตื่นตาตื่นใจไม่แพ้กันให้กับผู้มาร่วมงานในวันนั้นต้องยกให้กับโชว์ศิลปะการบังคับม้าชั้นสูงหรือที่เรียกกันว่า เดสซาร์ ตามด้วยการแสดงโชว์ขี่ม้า reining ที่ใช้ความสามารถในการบังคับม้าแบบ Western Cowboy Style
Cowboys and aliens, time to save the world again. If we lose and no one wins, we all fall down. Cowboys and aliens, hear them shouting in the wind. Absolution for our sins, all fall down.
ต่อด้วยการประกวดที่ทำเอาผู้ที่มาร่วมงานต้องหยิบกล้องถ่ายรูปมาเก็บภาพกันกลับบ้านไปกับการประกวดในคอนเซปต์คาวบอยฟรุ้งฟริ้งที่มีผู้แต่งตัวแฟนซีเข้าร่วมประกวดแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวครับ และนี่คือโฉมหน้าผู้ชนะในการประกวดคาวบอยฟรุ้งฟริ้งในวันนั้นกับสามรางวัลที่เอาชนะใจกรรมการไปแบบฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวมีโอทุกคนเลยครับ บรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความประทับใจทั่วงานด้วยกิจกรรมบันเทิงบนเวทีพร้อมด้วยอาหารที่หลากหลายและเครื่องดื่มมากมายที่ทาง MaxWin นำมามอบความสุขให้กับผู้ร่วมงานในวันนั้น ปิดท้ายด้วยกิจกรรมเรียกเสียงฮาให้กับผู้ร่วมงานแบบสุดๆ กับเกม ครูณะตกน้ำ มาลุ้นกันดีกว่าว่า จะมีใครมือแม่นปาโดนเป้า ส่งครูณะตกลงไปในถังได้ไหม ไปดูกันเลยครับ ขอบคุณผู้ที่มาร่วมงานทุกท่านนะครับ ที่ร่วมสร้างประสบการณ์ครั้งนี้ไปกับพวกเรา เราจะกลับมาเจอกันใหม่ใน Horse Festival ครั้งต่อไป แล้วเจอกันครับ